สองวายร้ายสวมหมวกไหมพรมพรางหน้าประกบฆ่าชิงทรัพย์พนักงานเก็บเงินธนาคารออมสินสาขาบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครด้วยการใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงอย่างไม่ยั้งมือถึงห้านัดซ้อนพนักงานล้มไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาลก่อนถูกเชิดเงินสด หกแสนสี่หมื่น บาทที่เพิ่งเก็บมาจากลูกค้าหลบหนีไปอย่างลอยนวลแต่ทิ้งรถจักรยานยนต์พาหนะที่ใช้ก่อเหตุไว้ริมถนนให้เจ้าหน้าที่ได้ตามดมกลิ่นเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีการวางแผนและรับรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดีสงสัยอาจมีคนในหรือคนใกล้ชิดรู้เห็นเป็นใจ เรื่องราวตำนานคดีดัง ยิงดับพนักงานออมสินบ้านแพ้วชิง หกแสนสี่หมื่น บาทจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พันตำรวจโทกฤษฐีพุศิริสารวัตรเวรสภ.บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครรับแจ้งเหตุชิงทรัพย์และยิงเจ้าทรัพย์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้างธนาคารออมสินสาขาบ้านแพ้วหมู่หนึ่งตำบลบ้านแพ้วจึงรายงานให้พันตำรวจเอกประเสริฐเงินยวงผู้กำกับการนำกำลังตำรวจชุดสืบสวนเดินทางไปร่วมตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควายสอสลาเก้าสามห้ากรุงเทพมหานครในสภาพล้มพังเสียหายมีคราบเลือดเปื้อนรถเต็มไปหมดบนพื้นข้างรถพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วและเสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อคือนายชัยภูมิดาราอายุสี่สิบสองปีตำแหน่งพนักงานเก็บเงินของธนาคารออมสินสาขาบ้านแพ้วบ้านเดิมอยู่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าชายโครงซ้ายสามนัดราวนมขวาหนึ่งนัดและแขนขวาอีกหนึ่งนัดรวมห้าจุด สอบสวนในที่เกิดเหตุได้ความว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปเก็บเงินที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วและที่องค์การโทรศัพท์สาขาบ้านแพ้วได้เงินรวมทั้งสิ้นกว่า หกแสนสี่หมื่น บาทและกำลังขี่รถจะกลับเข้าที่ทำงานเมื่อถึงที่เกิดเหตุซึ่งห่างจากตัวธนาคารไม่มากนักกลับถูกชายฉกรรจ์สองคนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดยคนขับสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำคนนั่งซ้อนสวมเสื้อสีดำและทั้งคู่สวมหมวกไหมพรมอำพรางใบหน้าขี่แซงประกบจากด้านหลังจากนั้นคนที่นั่งซ้อนก็ชักปืนพกและนำยิงอย่างไม่ยั้งมือจนนายชัยภูมิได้รับบาดเจ็บรถเสียหลักล้มจากนั้นคนร้ายจึงได้ฉกเอากระเป๋าใส่เงินแล้วพากันหลบหนีไปทางโรงเรียนไทยรัฐหลักสี่อย่างรวดเร็ว หลังทราบเหตุเจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังไล่ล่าจับกลุ่มพร้อมวิทยุประสานท้องที่ใกล้เคียงให้ช่วยสกัดจับกระทั่งสามารถตามเจอรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่จอดทิ้งไว้ที่ริมถนนห่างจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตรคาดว่าคนร้ายคงเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ประมวลจากพยานหลักฐานลงความเห็นว่ากลุ่มคนร้ายมีการวางแผนและน่าจะรับรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดีโดยน่าจะมีคนภายในหรือคนใกล้ชิดผู้ตายมีส่วนรู้เห็นซึ่งจะได้สืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ในที่สุดเพียงหลังเกิดเหตุวันเดียวตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็โชว์ฟอร์มสามารถรวบโจรโหดได้ยกแก๊งโดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจตรีสุชัยสุขพันธ์โพธารามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพลตำรวจตรีสมพงษ์สำราญสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยตันบุญเอกรองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกเลวัฒน์กลิ่นเกษรรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกสมชายลักษณะผู้กำกับการศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกประเสริฐเงินยวงผู้กำกับการสภ.บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายวีรศักดิ์หรือต้นคำสุขอายุ ยี่สิบห้า ปีมือปืนบ้านเดิมอยู่ตำบลโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีและนายโกมลหรือมนเสือหนุนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนขี่รถจักรยานยนต์บ้านเดิมอยู่ตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีเช่นกัน ของกลางที่ยึดได้ประกอบด้วยปืนขนาด เก้า มอมอ หนึ่งกระบอกกระสุนสิบนัดปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนหนึ่งนัดโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเสื้อแจ็คเก็ตสีดำและสีน้ำเงินกระเป๋าสะพายของธนาคารออมสินหนึ่งใบหมวกกันน็อกสีน้ำเงินหนึ่งใบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสแมัชสีน้ำเงินขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายต่อเต่าเจ็ดห้าสามนครปฐมซึ่งเป็นพาหนะที่ใช้หลบหนีและเงินสด หกแสนสองหมื่น บาทโดยตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเผยถึงเบื้องหลังการคลี่คลายคดีนี้ว่าหลังเกิดเหตุได้รับรายงานจากตำรวจสภ.บ้านแพ้วว่าพบรถจักรยานยนต์ของคนร้ายจอดทิ้งริมถนนจึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดนำชุดสืบสวนเข้าติดตามเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุและได้ทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมากระทั่งต่อมาจึงทราบว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่จอดทิ้งไว้ริมถนนนั้นตรวจสอบพบว่าเป็นรถของนางยุพินคำสุขอายุ สี่สิบสอง ปีญาติของนายวีรศักดิ์แต่นายวีรศักดิ์ได้ขอยืมไปใช้ราวๆหนึ่งเดือนแล้วซึ่งนางยุพินยังให้ข้อมูลอีกว่านายวีรศักดิ์ชอบมั่วสุมกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมโดยใช้รถกระบะอีซูซุแคปสีน้ำเงินโหลดเตี้ยหมายเลขทะเบียนบใบไม้นอหนูเจ็ หกสองศูนย์ นครปฐมเป็นประจำ จากนั้นทีมของพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรจึงได้เฝ้าติดตามจับตาดูจนพบรถกระบะคันดังกล่าวจอดอยู่ที่บ้านเช่าในตำบลวัดเกาะวังไสอำเภอเมืองนครปฐม จากการซุ่มดูจึงทราบว่าภายในบ้านมีนายวีรศักดิ์กับนายโกมลอยู่ด้วยกันสองคนและยังมีรถจักรยานยนต์ซูซูกิสแมัชจอดอยู่ด้วยอีกหนึ่งคันจึงขอหมายศาลเข้าตรวจค้นจนพบเงินสด หกแสนสองหมื่น บาทในกระเป๋าและปืนของกลางจึงคุมตัวมาสอบเค้นกระทั่งทั้งคู่ยอมรับสารภาพว่าคนร้ายทั้งคู่นั้นมีความขัดสนในเรื่องรายได้จึงร่วมกันลงมือวางแผนดังกล่าวโดยให้นายโกมลหรือมนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ที แซด อาร์ โดยมีนายจิรศักดิ์หรือต้นเป็นคนซ้อนท้ายและลงมือยิงโดยทั้งคู่ได้ไปซุ่มดักรอเหยื่ออยู่บริเวณหน้าธนาคารเมื่อนายชัยภูมิรับเงินฝากจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วและการไฟฟ้าบ้านแพ้วกลับมาเพื่อจะนำเงินส่งเข้าธนาคารนายจิรศักดิ์จึงได้เดินตรงไปชักอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอยิงใส่เหยื่อสองนัดจนล้มลงไม่ได้ซ้อนท้ายมายิงอย่างที่เป็นข่าวในตอนแรกก่อนจะชิงกระเป๋าเงินแล้ววิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่นายโกมลติดเครื่องรออยู่โดยหลบหนีมุ่งหน้าไปบนถนนไทยรัฐหลักสี่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรคนร้ายก็ได้ถอดหมวกกันน็อกทิ้งและได้นำรถไปเปลี่ยนคันเป็นจักรยานยนต์ซูซูกิสแมัชที่บริเวณซอยบางเสาธงหมู่เจ็ดตำบลหนองกกอำเภอบ้านแพ้วก่อนจะหลบหนีมากบดานที่จังหวัดนครปฐมโดยในช่วงหัวค่ำยังได้นำเงินสดประมาณ หนึ่งหมื่น บาทไปท่องราตรีในเมืองนครปฐมและเตรียมทำการแบ่งเงินกันคนละครึ่งในห้องเช่าหนีเพื่อจะหลบหนีแต่ก็ไปไม่รอดโดยนอกจากนี้จากการสืบสวนผู้ต้องหาทั้งคู่ได้ให้การซัดทอดถึงนางพัฒวลีพิมพาหุอายุ ยี่สิบห้า ปีบ้านเดิมอยู่ตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครผู้มีหน้าที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ภายในธนาคารดังกล่าวโดยเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลว่าจะมีคนไปรับเงินฝากจากนอกสถานที่และจะนำเงินใส่กระเป๋าเข้ามาธนาคารในเวลาดังกล่าวเป็นประจำซึ่งได้ขอส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งหากงานสำเร็จโดยพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวเสริมว่าจากการสอบสวนพบว่านายวีรศักดิ์มือปืนนั้นคบหามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาวพัฒวลีนานกว่าสามเดือนแล้วต่อมานายวีรศักดิ์เล่าให้นางสาวพัฒวลีฟังว่าทางบ้านติดหนี้สินเป็นเงินแสนหากไม่นำเงินไปชำระจะถูกยึดที่ดินคืนจึงมีการร่วมกันชิงเงินจากนายชัยภูมิเนื่องจากนางสาวพัฒวลีทราบว่านายชัยภูมิจะต้องออกไปเก็บเงินจากหน่วยงานต่างๆแล้วนำเงินมาเข้าธนาคารในช่วงบ่ายก่อนเลิกงานคราวละมากๆจากนั้นนายวีรศักดิ์จึงไปชวนนายโกมลมาร่วมทีมพร้อมไปแจ้งความว่ารถจักรยานยนต์ยามาฮ่าพาหนะที่ใช้ก่อเหตุถูกขโมยไปก่อนลงมือก่อเหตุราวๆหนึ่งเดือนโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดยังกล่าวเสริมสรุปว่าในวันเกิดเหตุนั้นนายวีรศักดิ์กับนายโกมลขี่รถจักรยานยนต์คนละคันเข้าไปจอดในพุ่มไม้ข้างถนนสายไทยรัฐหลักสี่ห่างธนาคารราวๆสามร้อยเมตรโดยมีนางสาวพัฒวลีทำหน้าที่โทรศัพท์แจ้งความเคลื่อนไหวของนายชัยภูมิตลอดเวลา กระทั่งเมื่อถึงเวลานายชัยภูมิเดินทางกลับเข้ามาธนาคารจึงแจ้งไปยังนายวิรศักดิ์ให้ลงมือโดยมีการจอดรถซูซูกิไว้ใต้พุ่มไม้แล้วนายโกมลสวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าให้นายวิรศักดิ์นั่งซ้อนท้ายเข้าไปยังจุดเกิดเหตุโดยนายวิรศักดิ์สวมหมวกไหมพรมอำพรางโฉมพอเจอนายชัยภูมิข้างธนาคารนายวิรศักดิ์ก็โดดลงมาแล้วชักปืนจี้บังคับให้ส่งกระเป๋าเงินแต่นายชัยภูมิขัดขืนนายวิรศักดิ์จึงกระหน่ำยิงเหยื่อจนฟุบคาที่แล้วคว้ากระเป๋าเงินขึ้นรถนายโกมลขับหนีไปที่พุ่มไม้ริมถนนเพื่อเปลี่ยนเอารถอีกคันหนึ่งขับหลบหนีซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนางสาวพัชวลีมาสอบสวนจนเปิดปากรับสารภาพว่าได้ร่วมงานก่อเหตุดังกล่าวจริงจึงควบคุมตัวไว้ในระหว่างขอหมายจับเพื่อดำเนินคดีต่อไป
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel